พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิเทวะอารักษ์เทพพรหมวันทามิผู้ฤาษีพญานาคครุฑยักษ์พระภูมิมนตาผู้เก่งกล้าหมอคาถาผู้เก่งกล้าพระภูมิมนตาผู้เก่งกล้าหมอผู้ชาที่เทศหังพระภูมิมนตาที่เก่งกล้าหมอผู้วิชาที่อาจหารบุญบารมีองค์ปู่องค์พระพุทธเจ้าทัพพนรังสีแห่งพระพุทธองค์พระอรหันตาเจ้าครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกๆพระองค์แข็งปานผ้ากล้าปานตะวันบุญบันดาลมณีไปวันข้าผู้ข้าขอเจริญพุทธมนตราเจริญกรรมฐานภาวนาแผ่บุญกุศลไปให้ทั่วแสนโกฏจักรวาลสามแดนโลกธาตุทุกดวงวิญญาณชั้นต่ำกลางสูงสุดเป็นญาติก็ดีบ่เป็นญาติก็ดีเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีบ่เป็นครูบาอาจารย์ก็ดีเป็นเทพเป็นพรหมรู้จักก็ดีบ่รู้จักก็ดีขอให้ทุกท่านจงได้รับกุศลผลบุญจากผู้ข้าขอบุญในพระพุทธองค์ที่ผู้ข้าได้กล่าวถวายนี้จงบันดาลให้ทุกท่านพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยศัตรูมือมารพวกเข็ญเวรภัยพระโศกความร้ายความใดๆให้หายสิ้นไปคุณไสยอาถรรพ์ใดๆที่เราใส่มาจงเสื่อมสลายหายสิ้นไปณ กาลบัดนี้ สาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนวันนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลายดังกล่าวมาแล้วนี้นั้นจงเสด็จญาติตามมารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาลขอจงมาบันดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศสิบทิศขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการในกาลทุกเมื่อโดยฉับพลันนั้นเทอญ อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพา นางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนย์ นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเจือสิ้นอยู่ทิศหรดี นางเวทผู้มีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศ นางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพ นางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดร นางมิกาอุมาอยู่ทิศอีสาน นางทั้งแปดสถานนี้เอ่ยจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศป่าวร้องทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดไปจนถึงโสฬสพภูมินทร์ อันหนึ่ง ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ ท้าวเวสสุวรรณ พระเพชรฉลูกัน พระมาตุลี มหาราชทั้งสี่ ดุสิตาเทวราชอันเรืองฤทธิ์ จุลรถมหาปรากฏวิมานวดีเพประจักษ์ฤทธิ์ สารถีอยู่ทุกหย่อมหญ้าบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญสโมสรสันนิบาตประชุมโดยพร้อมกัน อันหนึ่งวงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนา ที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสรรค ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าวผู้วิเศษ จงได้นำเอาเหตุไปบอกอริมาโดยพลัน จะได้มาโมทนาส่วนบุญในพร้อมกัน ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทุกแหล่งหล้าราศี จงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า ในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ทุกท่านและทุกทิศนั้นเทอญ Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ, parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake ปัญจะสะตะสะหัสสานิ นะมามิ สิรสา อะหัง เตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมามิหัง นะมะกาลานุภาเวนะหันตวาสเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโต สัมพุเตปัญจปัญญาสารจจตุวิสติสหัสเก ทัสสะสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาตเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสเพอุปัตเวอเนกาอันตรายปิวินาสันตุเสสโตสัมพุเตนวุตตรสเต อัตตจตาลีสสหัสเก วิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาตเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสเพอุปัตเวอเนกาอันตรายปิวินาสันตุเสสโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิตานะโมมหาสังกัสสาปิวิสุทธศีลติทิโนนะโมโอมาตยารัตสะรัตนตยสาธุกังนะโอโอโอมกติตัสสะตัสสะวตุตยสเปนะโมกลาปปาเวนะวิกาจันตุอุปตวานะโมกลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสเตเจนะวิจิมิโหมิเตชวา พหูเทวามนุสสาจะมังคลานิอจินตยุงอกังกัมมนาโสตานังโพหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเตสวโสจะปุเปจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปานิติจะเอตัมมังคลมุตตมังทาพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจิยวาจาเอตัมมังคลมุตตมังอาตาปิตุปัตตนังปุตตตาลสสังฆโหนากุลาจกัมมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามจปานาจะสัญญโมอปมาโตยตามเมสุเอตัมมังคลมุตตมังกาลโวจนิวัตโตจะสันตุติจกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากจะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมริยันจะอริยสัจจนทัสนังนิพพานัสสัจจิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมิจิตัญญสนกรรมปฏิอโศกังวริจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานัสสปตมะปรมาจิตาสัพพทาโสถิงกฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจีวิตังอิตวาหุลังวาสเกสุวยังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีพุเตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุตยังวิราคังอมตังปณีตัง ยังวิรกังอมตังวณีตังยะชาจกาสกยามุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาติกินจิอิตัมปิธัมเมลาตนังวณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโตปรวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมนวิจติอิตัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุกละอัตตสตังปัสสถาเจตาลิเอตานิยุกานิโหติเจทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเมนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิหารัตถามุทานิพุติงปุจจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ที่นางปุรานังระวังนาติสัมภวังยัตตจิตายติเกภวัสมิงเตกินะปิจาวิรุณิจันตานิพันติติรายตายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยปริมาณหุตังอโตเจริยัญจะอสัมภาตังอเวรังอสัพปตังทิฏฐานจรังสินโนวาสยานโนวายวัตตสวิกตามิโตเอตังสติงอติทยปมเมเตงวิหารังอิตัมมหุติติงจานุปคัมมะศีลวัฏสเนนะสัมปันโนกาเมสุวนยเกตงนะหิจาตุคัปปเสยังปุณเลตีติอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิลิงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิมุนานาปิสลภูมุสิตากตาเมรกากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนโมภควโตนะโมสตนังสัมมาสัมพุทธานัง อุเทนจยันจากุมาเอกราชาหริสวรรโนปตวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปตวิปปาสังตยาจคุตาวิหเรมุติวสังเยปรัมมนาเวตคุสปาตัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตุพุทธานังนมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยอิมังโสปริตังกัตตวะโมโลจารติเอสนะอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรโนปาตวิปปาโสตังตังนมัสสามิหริสวานังปตวิปปาสังตยจักขุตาวิหาเรมูลติง เยพรหมนาเวตกุสปะตัมเมเตเมนโมเตจะมังปรยันโตนมาตุพุตานังนมาตุโพธิยานโมมุตานังนโมมุติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโลวาสมกปยีติอติโลเกศิลกุโนสัจจังสัจเจยนุสยาเตนะสัจเจมกหามิสัจจกริยมนุตตลังอวัจิตวาธัมมาปลังสลิตวาปุเกชิเนสัจจปรามวัสสายสัจจกุริยมกาสหังสันติปะขาอปัตตนาสันติปตาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาจตเวทาปฏิกมะสหสัจเจกเตเมหัง มหาปัจจาริโตสิกิวัจเจสิโสรสกลิสานิอุตกังปัตตวายถาสิกิสัจเจนะเมสโมนติเอสามิสัจจปรามีติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสตาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุกลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติวิปัสสิสนามาตุจักขุมันตัสสะสิริมโต สีกิสปีนามาตุสปะพุทธานุกัมปิโนเวสพุสนามาตุนะหตกสัพปสิโนนามาตุกกุสลัสสมาลาเสนาปมาติโนโกนาคมนัสนามาตุปมนัสสวุสิมโตกัสสปัสนามาตุวิปมุตตสัพปติ อังคีรสัสนามาตุสกยปุตตสัสสิริมโตโยอิมังตัมมะเตเสสิสปะทุกขาปนุตนังเยจปินิปตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตาสารตาหิตังเทวมนุสสานังยังนมัสสันติโกตมังวิชาจรสัมปันนังมหันตังวิตาสารตังวิชาจรสัมปันนังพุทธังวันตมะกุตมันติ ยะโตหังภคณีอริยยะชาติราชาโตนาภิชานามิสันจิจปนังชีวิตาโอโลเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกัปสสาโพชังโคสติสังขโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิตปัสสติโพชังคาจถาปะเลสมาทุเปกโพชังคาสเตเตสพระนินามุนินาสัพพทกตาภาวิตาปะหุลิกตาสังวัตันติอภินายานิพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพตาเอกสมิงสมเยนะโถโมคคัลลานันจกัสสปัง กิลาเนทุกเตทิตวาโพจังเกสตาเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโลกามิจุงสุตังกเนเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพตาเอกตาตมาลาจาปิเกลัญเยนะภิปิริโตจุนทัตเถเรนะตัญเยนะภาเป เตตวานาสาทลังสัมโมทิตวาจะอาปาตาตัมหาวุติตานะโสเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพตาปะหินาเตจะอาปตาทินันนัมปิมเหสินังภคาหตากิเลสวะปตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา ยานตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจมานะโพสกุณสัสโตปาปะกะโหตุสุปินะอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจมานะโพสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินะกตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะโยจมานะโพสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินะอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสตังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสตินานาสันตุปัตวาสเปทุขาวุปัสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสตังอุตตมังวลัง โอสตังอุตตมังวลังปริลาหุปัสสามานังธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัตวาสเปพยาวุปัสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสตังอุตตมังวลังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเจนะโสตินานันสตุปตวาสเปโลกาวุปัสเมนตุเต อติอุนิสวิจโยตโมโลเกอนุตตโลสัพพสตตาจิตตายะตันตวังคณาหิเตวเตปริวัจเจราชาตันเตอมนุเสหิปาโอเกปยเกนะเกวิเสภูเตอากาลมามรเนนวาสัพพตมามรณามุโตตาเปตาวะกลมาดิตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตโวสุขิสตาสุตสีลังสมาตายะธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตโวสุขิสตาลิขิตังจินติตังปูจังตระนังวจนังกลุงเปรสังเตสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติตินัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวาลังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวาลังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวาลังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังยังยิจิรัตนังโลเกวิจิติวิทังกุตุรัตนังพุทธสมังนาติตัสมาสุติภวันตุเมยังกิจิรัตนังโลเกวิจิติวิทังกุตุรัตนังธัมมสมังนาติตัสมาสุติภวันตุเมยังกิจิรัตนังโลเกวิจิติวิทังกุตุรัตนังสังฆสมังนาติตัสมาสุติภวันตุเต ตุกาปตาจนิตุกาพยปตา พยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัมปตังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัตตายะสีลังลักขันตุสัพพตาภาวนาภิราหุนตุกาจันตุเทวตากตาสพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังจายังพลัง อรหันตานันจะเตเทมะละขังวันตานิสัพพโสภาหุงสหัสมาธิมิตสาตุวันตังกรีเมกาลังอุทิตโคลจเสนมาลังทานาติตัมมวิจินาจิตวามุนินโทตังเตสสะภวตุเมจยมังคลานิมาลาติเรกมปิยุติสัพพลติง โกลัมปนาลวะกัมมกาตขังกันติสุตันตวิจินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเมจยมังคลานินาลากิลิงกจวลังอติอันตภูตังตาวัคคีจักมัสสนิวัสกาลุนันตังเมตตัมปุเสกวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวตุเตจยมังคลานิอุคิตะคะขมาติหัตตาสุทารุนันตังลาวันติโยชนะปะตังทุลิมาลวันตัง อิติพิสังคตามโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมจยมังคลานิกตวานกตะมุตตะลังอิวะกัปปนิยาจินจายทุตาวาจนังจนากายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวัตเกตุงวัตปิโรปิตามนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจาริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันตปุจคังวิภูตังมหิติงปุเตนะเถระพุทธิเกนะตมาปยันโตอิตูปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสาวตุเตชยมังคลานิทุกขหาติติปุจุเกนะสวตาขังปรมังวิสุทธิจุติมิธิวิกาปิธานัง ญาณคเนนวิจินาจิตวามุนินโทตันเตสสาวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลกตาคถาโยวาจโนทินาทิเนสันเตปตันติอิตวานะเนกวิวิธานิจุปตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนะโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังภูเลตวะปารมีสปาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวาลังเอเตนะสาจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวาลัง เอเตนะสาจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังมหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังภูเลตวะปารมีสปาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัจเจนะโหตุเมชมังคลัง อนันตจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันตจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันตจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง โอมพุทธังจัพพนาลังสิยังปตวีเสตรัตนังมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีภวันตุเมโอมพุทธังจัพพนาลังสิยัง ปฐวีเสตรัตนังมหาปุญญังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีวันตุเมโอมพุทธังจัพพนาลังสิยังปฐวีเสตรัตนังมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมี สัพพะบารมีมหาบารมีภวันตุเต พุทธังชีวิตัง พุทธังชีวิตังนิพพานังเอหิธัมมังชีวิตังนิพพานังเอหิสังฆังชีวิตังนิพพานังเอหิอุอะอิอิอุอะอิอิอุอะอิอิ พุทธังชีวิตังเอหิธัมมังชีวิตังเอหิสังฆังชีวิตังเอหิอุอาอิอิอุอาอิอิ พุทธังชีวิตังนิพพานังเอหิธัมมังชีวิตังนิพพานังเอหิสังฆังชีวิตังนิพพานังเอหิอุอาอิอิอุอาอิอิ พุทธังชีวิตังนิพพานังเอหิธัมมังชีวิตังนิพพานังเอหิสังฆังนิพพานังชีวิตังเอหิอุอาอิอิอุอาอิอิอุอาอิอิ